อ่าเมื่อกดแล้วมันจะมีโหมด โชว์ไฟนะครับ สวัสดีครับมาพบผมนะครับแทนมาร์ไรเดอร์รีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวร่างอัปเกรดของกระบวนการ Q Ranger นะครับแต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับทั้งหมดนี้เป็นของมือสองนะครับและผมจะ มาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขาราคาที่ผมได้มานะครับโอเคครับเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมก็มาดูรายละเอียดกันนะ อ่า ออกตัวก่อนนะครับ <laughs> เรื่องนี้ผมยังไม่เคยดูนะแต่ว่าผมก็ไปดูแบบอ่าคลิปสั้นๆจาก YouTube นะครับว่าเออเขาแปลงร่างยังไงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นร่างอัปเกรดของเขานะครับก็มีเขียนว่า Sun แล้วก็ Moon นะครับก็คือพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะครับ เสียงเขาค่อนข้างเยอะนะผมค่อนข้างชอบนะตัวนี้แต่ว่าราคามันก็คนเล่นน้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็มีปุ่มกดมีตรงไหนบ้างก็มีตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้สี่ปุ่มนะครับแล้วก็อันนี้เป็นที่รีเซ็ตเขานะครับคล้ายๆอ่าถ้าเป็นเหมือนมาสค์ไรเดอร์ก็เป็นพวก อ่า วอตนะครับวอตต่างๆนะครับ ไลท์วอตนะครับมันจะมีปุ่มรีเซ็ตนะโอเคเรามาดูฐานกันก่อนนะครับ ฐานก็ใช้รู้สึกว่าสองก้อนนะอ่าใช่นะครับเป็นฐานกระดุมสองก้อนนะ ก็มีที่คั่นฐานให้ด้วยนะ ผมค่อนข้างชอบเสียงเขาเนาะเสียงเขาค่อนข้างเยอะนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับอ่ะเสียง จากด้านบนก่อนนะครับ แต่เมื่อกดด้านบนน่ะมันจะลงเป็นซันนะ
Tayo mode.
อ่ะวนกลับมาแล้วก็ประมาณสิบเสียงสิบกว่าเสียงได้นะครับอ่ะเรามาดูฝั่งนี้นะ เสียงฝั่งนี้จะเป็นเสียงแบบคล้ายๆทุ้มๆเนาะ เสียงแบบโกงๆตัวโกงหน่อยๆเนาะ เยอะมากๆ โอเค ครบแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไปแปลงร่างกันนะ เริ่มจากมูนก่อนแล้วกัน โอเค ตัวนี้ผมได้รีวิวไว้แล้วเหมือนกันนะครับ ที่แปลงร่างของเขาเพื่อนๆ อ่า สามารถย้อนไปดูได้นะ โอเค เดี๋ยวขอเปิดสวิตช์กัน ไฟสวยนะ โอเค วิธีแปลงร่างก็เพื่อนๆ แค่กดตรงนี้เข้าไปเลยก็ได้นะครับ อ่า เมื่อกดแล้วมันจะมีโหมด อ่ะ ดูไฟนะครับ โอเค เพื่อนๆก็โยกไปหนึ่งครั้งนะครับ โอเคครับ ก็วิธีแปลงร่างของเขา ก็เหมือนเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวผมปลดออกก่อนนะครับ อ่ะ กดก่อนนะ หนึ่งครั้ง แล้วก็เสียบไปได้เลย โอเค เมื่อเสียบไปแล้วก็เป็นโหมด standby นะครับ เพื่อนๆโยกไปหน้าหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เขาก็เป็นเสียงโหมด standby นะ เพื่อนๆต้องกดอีกครั้งนะครับ อ่าครับผมก็ประมาณนี้นะ ข้างบนกดได้มีหนึ่งเสียงนะ ผมลองกดดู กดอีกก็เป็นเสียงเดิมนะ โอเค ฝั่งพระจันทร์กันแล้ว ฝั่งมูลก็เดี๋ยวลองมาดูฝั่งพระอาทิตย์นะ โอเค โอเค โยกไปหน้านะ ไฟมันจะไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค โอเคครับ ข้างบนก็กดได้เหมือนกันนะครับ วิธีเล่นก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าโยกครั้งแรกนะครับ เสียงตัวนี้มันจะไม่ลดนะ เพื่อนๆลองสังเกตดู พอโยกครั้งที่สอง ตัวเสียงตัวนี้มันจะลดลง เสียงตัวปืนนะครับ อ่า เพื่อให้เสียงนี้ดังชัดขึ้นนะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ อ่ะ ตอนนี้เสียงมันไม่ลดนะครับ เสมอกัน เสียงเหมือนกันเลย แต่พอเพื่อน เพื่อนเพื่อนโยกไปครั้งนึงน่ะ เสียงตัวนี้ เสียงปืนน่ะ มันจะเบาลง เพื่อให้เสียงนี้เด่นกว่านะครับ ลองดูนะครับ เสียงปืนจะเบาลงอย่างชัดเจนเลยนะครับ อ่ะ โอเค ลูกเล่นของเขาก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปคุยถึงราคากลางกันนะครับ ครับผมก็ผมพูดผิดอีกแล้วนะ มาคุยถึงราคาที่ผมได้มาแล้วกันนะครับ ราคาที่ผมได้มาก็คือ ห้าสิบบาทนะครับ ค่อนข้างคุ้มมากๆนะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูนะ เสียงแบบเสียงเยอะมาก เสียงประมาณ ยี่สิบ กว่าเสียงน่ะ ยี่สิบ กว่าเสียง อ่า ห้าสิบ บาท เสียงหนึ่งสามบาทอ่ะ <laughs> แต่ถ้าเหมือนว่าสายเสียงเหมือนผมเนี่ย เออ ผมชอบนะ ตอนแรกผมได้มาผมไม่รู้นะว่าเออ มันมีเสียง อ่า แต่ละตัวด้วยแบบพอผมมานั่งเล่นดู โอ้ มันค่อนข้าง ค่อนข้างว้าวน่ะ แบบโอ้ เสียงเยอะมากเลย ห้าสิบบาท แบบคุ้มน่ะ คุ้มจริงๆ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ ถ้าชอบก็ลองเก็บดูนะ สะสม ผมว่าแบบคุ้มมากๆ เออ ก็ยังไงเอ่ย ถ้าราคากลางนะ ที่ผมเห็นเขาขายก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นี่แหละ ก็ประมาณนี้แหละ บางครั้ง อ่า เขาจะแถมมาพร้อมปืนด้วยซ้ำนะ อืม ซึ่งผมได้มาอันนั้น ห้าสิบบาทนะครับ ผมซื้อเพิ่มมาครับผม ก็ผมก็มีร่างสุดยอดด้วยนะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวทีหลังนะ เสียงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะ ผมกดอันนี้ แล้วก็ผมลองไปกดร่างสุดยอดดู โอ้ มันมีด้วย เออ เสียงมันค่อนข้างเยอะดี โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เช่นเคยครับ เล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ